สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่บึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับเรามีโอกาสได้มาเที่ยวริมโขงนะครับวันนี้ช่อง Adiyaontour พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็จะมา พาชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขงแต่ว่าช่วงนี้แม่น้ำโขงอาจจะเหือดแห้งไปครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะแพลนกล้องให้เพื่อนๆดูนะครับบริเวณริมแม่น้ำโขงเห็นไหมครับ ก็จะ ปีนี้แล้งครับเดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับเนี่ยครับบรรยากาศครับ ก็จะ ไม่มีน้ำครับเพื่อนๆครับตรงนี้ครับบริเวณแม่น้ำโขงครับ ก็จะ เป็นเนินดินแล้วก็มีต้นไม้ต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นก็บอกว่าแล้งครับปีนี้ครับน้ำไม่มีครับเนี่ยฮะ ก็บรรยากาศก็จะประมาณเนี้ยครับที่บริเวณอ่าท่าน้ำ อ่าท่าน้ำริมโขงจังหวัดบึงกาฬครับ ก็อาจจะมีขยะเยอะไปนิดนึงเพราะว่า ที่นี่เพิ่งมีจัดงานแข่งเรือนะแข่งเรือประเพณีเขาจัดกันสามวันสามคืนเพิ่งเสร็จเมื่อคืนนี้เองครับเพื่อนๆครับแล้วก็เสียดายมากที่ผมมาไม่ทันเพราะว่าเมื่อวานนี้เรายังอยู่ที่ภูทอกอยู่นะครับเพื่อนๆครับ ก็มาไม่ทันอ่าเมื่อกี้ถามพี่ๆเขาก็บอกว่างานเพิ่งแล้วเสร็จไปเมื่อคืนนะครับเพื่อนๆครับก็จะมีงานมีถนนคนเดินแล้วก็มีการจัดออกร้านจัดบูธต่างๆแล้วก็มี จัดงานแฟร์ทั่วไปนะครับเพื่อนสามวันสามคืนที่ริมแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬครับแต่เสียดายครับที่เราพลาดโอกาสเราเรามาไม่ทันเรามาวันนี้เราก็เจอแต่ขยะเนี่ยเพื่อนๆครับเพราะว่าเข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 าเลิกงานกันแล้วนะครับเนี่ยถามพี่ๆเขาเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับริมฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งตอนนี้ก็แล้งครับเนี่ย ก็จะ อ่า มี ดินเนินทรายแต่ตรงนี้สามารถเดินเข้าไปได้ครับเพื่อนๆเนี่ยเดินทะลุเข้าไป ฝั่งแม่น้ำโขงตรงฝั่งเมือง ปากซันฝั่งโน้นได้ครับเนี่ยสามารถเดินลงไปแข่งเรือได้เนี่ยบริเวณตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ก็ ซึ่งปีนี้ก็นับว่าเป็นเป็นปีที่แล้งมากๆครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะไม่มีน้ำเลยครับบริเวณนี้ครับ ครับ แล้งมากๆครับปีนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยรอบของริมฝั่งโขงที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ที่เพื่อนเห็นอยู่ไกลๆเห็นไหมครับโน่นครับภูเขาครับ ภูเขาลูก โตๆฝั่งโน้นนะฮะที่อยู่ฝั่งประเทศลาวนะครับอยู่เมืองปากซันนะครับเมืองปากซันประเทศลาว สวยงามครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ โน่นครับอยู่ฝั่งลาวครับก็จะเห็น ไกลๆก็จะเห็นบ้านเรือนของพี่น้องชาวลาวครับอยู่ฝั่งโน้นครับ เห็นไกลๆอยู่ฝั่งโน้นครับ เป็นเมืองปากซันนะครับแขวงบริคำไซ เมืองปากซันซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดบึงกาฬของเราครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบครับ อ่าเดี๋ยวจะแพลนกล้องให้เพื่อนๆดู อ่าก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับเพื่อนๆที่เรามาไม่ทันงานแข่งเรือเมื่อวานเนี่ยที่จังหวัดบึงกาฬเขาจัดงานแข่งเรือครับอ่าแข่งเรือประเพณีแล้วก็จัดสามวันสามคืนแล้วก็ในงานก็จะมีอ่าเนี่ยครับมีร้านอ่าจัดงานแล้วก็มีคอนเสิร์ตเนี่ยฮะเรามาเราก็ไม่เจออะไรครับเจอแต่ความว่างเปล่าครับเพื่อน อ่าเนี่ยฮะเป็นลานอ่าคอนเสิร์ตแล้วก็มี เนี่ยโครงเสาชิงช้าเนี่ยครับเพิ่งแล้วเสร็จไปเมื่อคืนเนี่ยเสียดายที่เรามาไม่ทันครับเพื่อนๆครับ แต่ก็โอเคก็ยังดีครับเพื่อนๆครับที่ได้มาบึงกาฬครับเนี่ยฮะ ก็จะ มีน้ำโขงปีนี้ก็จะแรงมากๆเพื่อนๆดูครับบริเวณนี้ฮะ ก็จะมี อ่าป่าย่อมๆเลยครับเนี่ยจะมีต้นหญ้า อ่าต้นไม้ขึ้นย่อมๆเลยบริเวณนี้นะฮะซึ่งอ่าเป็น สันดอนตรงนี้ครับซึ่งว่าปีนี้น้ำโขงแรงครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวแพลนกล้องให้เพื่อนๆดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ฝั่งทางด้านโน้นจะสวยครับเพื่อนๆครับเห็นภูเขา ลูกสูงๆทางโน้นนะฮะอยู่ฝั่งลาวครับอยู่เมืองปากซันครับ โดยปกติพี่น้องไทยลาวก็สามารถข้ามฝั่งไปได้นะครับเพื่อนๆครับแต่ว่าปีนี้ เนื่องจากว่ามันติดโรคระบาดนะครับเพื่อนๆก็ ปีนี้พี่น้องชาวลาวก็ไม่สามารถที่จะมาแข่งเรือได้นะเพราะว่ามันติดเรื่องโรคระบาดเพราะฉะนั้นปีนี้ก็แข่งเฉพาะ คนไทยเรา นะครับ เมื่อกี้ถามพี่ๆเขาบอกว่าปกติก็จะมีพี่น้องคนลาวนะครับพี่น้องชาวลาว แล้วก็พี่น้องชาวเขมรอะไรเงี้ยก็จะมาแข่งเรือประเพณีเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างไทยลาวแล้วก็ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับแต่ปีนี้ติดที่ภาวะ โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับก็เลย ไม่มีคนลาวเข้ามาแข่งในปีนี้ ไม่มีเขมรมาแข่งก็ มีเฉพาะไทยเราที่จัดงานเนี่ยครับเพื่อนๆครับ เอาละครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งมาใหม่นะครับตอนนี้พอเราพาเพื่อนๆมาเดินที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับวันนี้เรามาด้วยอาอาจจะ แดดร้อนนิดนึงนะครับเพราะว่าเราเพิ่งออกจากบึงเราเพิ่งออกจากภูทอกมาแล้วก็เพิ่งมาถึงเนี่ยครับเพื่อนๆครับ แดดค่อนข้างร้อนนิดนึงแต่ ดูเมฆก็ ท้องฟ้าสีฟ้าครามครับเพื่อนๆครับเมฆก็มีประปรายเนี่ยฮะ ฝั่งนี้ฮะ แดดก็แรงใช้ได้ครับเพื่อนครับ เนี่ยครับร้านรวงครับที่ปิดไปเลิกงานเมื่อคืนเนี่ยเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกงานจะเสร็จร้อนเลยนะครับช่องเรามาไม่ทันนะครับเสียดายเหมือนกันที่ได้ไม่ได้มาเที่ยวถนนคนเดิน ที่ริมแม่น้ำโขงตรงนี้เนี่ยครับ ก็จะ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นสันดอนครับเพื่อนสันดอนของแม่น้ำโขงนะครับที่น้ำมันปีนี้ไม่มีน้ำน้ำมันแห้งมากนะครับ โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นซึ่งก็จะมี พวกวัชพืชต้นไม้ต้นใบหญ้าอะไรเต็มไปหมดเลยฮะ เนี่ยฮะ แต่ที่เพื่อนเห็นไกลๆตรงโน้นนะครับก็คือภูเขาที่อยู่ฝั่งลาวเมืองปากซันนะครับ แขวงบริคำไซ ซึ่งอยู่ตรงข้ามจังหวัดบึงกาฬของเราเนี่ยปกติเราสามารถข้ามไปเที่ยวได้นะครับปกติพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยก็สามารถข้ามไปมาหาสู่กันได้แต่ว่าปีนี้ยังปิดด่านนะครับเพราะว่า มันเป็นสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะครับตอนนี้ด่านปิดนะครับ เราก็เลยปีนี้การแข่งเรือก็เลยเงียบเหงาฮะ ก็ไม่มีพี่น้องฝั่งลาวเข้ามา พี่น้องชาวเขมรก็ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าติดที่ โรคโควิด สิบเก้า นะครับ อ่าเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ อ่าผมเดินอยู่ที่ริม อ่าริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับที่จังหวัดบึงกาฬครับวันนี้ครับ อ่าช่อง adiyaontour ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเดินบริเวณริมแม่น้ำโขงวันนี้ครับที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ อากาศก็ค่อนข้างร้อนนิดนึงครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวจะจะแพลนกล้องให้เพื่อนดูครับมาวันนี้ก็ไม่เจออะไรแล้วครับเพื่อนเพราะว่าเขาเลิกงานไปแล้วก็เลิกเพิ่งเลิกงานไปเมื่อคืนนี้เองนะครับเนี่ย เนี่ยคือเต็นท์ต่างๆนะที่จัดงานไปเป็นถนนคนเดินนะครับที่เมือง บึงกาฬของเราที่จัดกันสามวันสามคืนครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ ก็จะแม่น้ำโขงปีนี้น้ำน้อยครับเพื่อนๆครับ อ่าสังเกตนะฮะจะเห็นเป็น อ่าฝั่งโน้นเราสามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลยครับเนี่ยเมืองปากซันของ ประเทศลาวเพื่อนบ้านเราเนี่ย ฝั่งโน้นนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆข้ามฝั่งไปเที่ยวลาวนะครับ ไว้โอกาสคราวหน้าแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นสันดอนนะสันดอนที่ น้ำมันน้ำมันแห้งอะครับตรงนี้ครับ โอเค โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ตอนนี้ช่อง adiyaontour นะครับพาเพื่อนๆมาทัวร์บริเวณริมแม่น้ำโขงนะครับอ่าซึ่งว่ากันว่าปีนี้แห้งแล้งมากนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยมีนะฮะที่มีมากก็คือพวกวัชพืชนะฮะพวกต้นไม้ที่มันขึ้นมานะเพราะว่าน้ำมันน้ำมันไม่มี เพราะฉะนั้นมันก็เลยสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่า มันมีพวกวัชพืชขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง adiyaontour ด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนทำกิจกรรมอะไรไปเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถอัปเดตในช่อง adiyaontour แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือไม่ก็ Subscribe ช่องให้เราด้วยนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบครับ เดี๋ยวจะแพลนกล้องให้เพื่อนดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ แม่น้ำโขงที่ไม่มีน้ำนะครับ ปีนี้ว่ากันว่าเป็นปีที่แล้งมากๆอีกปีหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ แม่น้ำโขง ก็จะ ที่ฝั่งไทยเราเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่มีน้ำเลยฮะมีแต่พวกต้นไม้พวกวัชพืชขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปแล้วครับเพื่อนๆครับเพราะว่า อาอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นครับเพื่อนๆครับอยู่ริมโขงครับวันนี้ริมโขงเมือง บึงกาฬนะครับจังหวัดน้องใหม่จังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของไทยแต่ว่าเมื่อวานเรามีโอกาสไปเที่ยวภูทอกมานะครับแล้วก็ไปเดินขึ้นภูทอกก็ พอดีได้ข่าวว่าที่บึงที่ในตัวเมืองบึงกาฬเขาจัดงานแข่งเรือ ก็เลยแวะเข้ามาชมหน่อยแต่ว่ามาไม่ทันนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่า งานเพิ่งเลิกไปเมื่อคืนนี้เองครับเป็นคืนสุดท้าย ซึ่งว่ากันว่าเราก็พลาดไปแบบฉิวเฉียดเลยครับเพื่อนๆครับ เอาละครับคงจะใกล้เวลาปิดคลิปเดี๋ยวผมจะ แพลนกล้องให้เพื่อนดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วครับที่เราจะปิดคลิปเนี่ยฮะเพื่อนๆครับ บริเวณริมแม่น้ำโขงครับจังหวัดบึงกาฬครับ ก็จะปีนี้น้ำไม่ค่อยมีครับน้ำแบบ ไม่เห็นมีน้ำเลยครับเพื่อนๆครับมีอยู่ฝั่งโน้นครับอยู่ไกลๆที่มองเห็นอยู่ ก็จะเป็นเมืองปากซันนะครับ แขวงบริคำไซ ประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวสปปลาวเพื่อนบ้านเราที่นั่นเองครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรวมวันนี้นะครับ ภาพบรรยากาศอาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เพราะว่าเพื่อนๆดูไหมเนี่ยขยะเยอะแยะไปหมดเลยฮะเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย อาจจะดูไม่สวยงามเพราะว่าอย่างที่บอกเพราะว่าเมื่อสองสามวันที่แล้วเขาจัดงานที่นี่ แล้วก็เพิ่งงานเพิ่งแล้วเสร็จไปเมื่อคืน เพราะฉะนั้นก็จะงานบริเวณนี้ก็จะเต็มไปด้วยขยะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะมองดูแล้วไม่สวยงามฮะ เนี่ยครับ ก็จะมีป้าย มีป้ายบอกว่าเป็น North อีสาน Boundary มีบึงกาฬแล้วก็ปากซัน นะครับก็เป็น อีสานเขตเขตเขาว่าเขตตอนเหนือของอีสานนะครับ เนี่ยฮะ ก็ระหว่างไทยกับสปป.ลาวเพื่อนบ้านของเราก็คือเมืองปากซันนั่นเองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงโน้นครับเพื่อนๆครับ ที่เห็นภูเขาลูกโตๆสวยๆงามๆตรงโน้นนะฮะคือเมืองปากซันครับ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ ก็อย่างที่บอกนะครับปีนี้ก็คืออ่าค่อนข้างที่จะแล้งมากๆครับแม่น้ำโขงนี่เหือดแห้งไม่มีน้ำครับ เนี่ยสังเกตได้ครับที่เมือง บึงกาฬของเราก็ไม่มีน้ำครับช่วงนี้ เป็นพื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับที่ไม่มีน้ำเนี่ยฮะดูเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ น้ำไม่มีครับ เนี่ยฮะ โอเคนะครับใกล้จะเราก็ใกล้จะปิดคลิปแล้วครับคงจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วครับเพื่อนๆครับ ที่เราจะปิดคลิปครับ โอเคเอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่นะครับตอนนี้ช่อง adiyaontour วันนี้เราพามาทัวร์ที่ริมแม่น้ำโขงนะครับ จังหวัดบึงกาฬนะจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของไทยเรานะครับว่ากันว่าวันนี้เรามาไกลถึงบึงกาฬแล้วก็พาเพื่อนๆมาแวะริมโขงนะฮะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาใหม่ยังไงก็อย่าลืมฝาก ติดตามช่อง adiyaontour ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงจะเพียงพอแค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย